สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปการวิเคราะห์ Forex แล้วก็ราคาทองคำประจำวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สามารถที่จะ ติดตามแล้วก็ดูการวิเคราะห์ได้ในทุกๆวันนะครับ โดยได้รับการสนับสนุนจากเพจ ไทย ฟอเร็กซ์ ยี่สิบสี่ ดอท คอม แล้วก็เว็บไซต์ ไทย ฟอเร็กซ์ ยี่สิบสี่ ดอท คอม นะครับผม เพื่อนๆที่สนใจ ติดตามคู่ไหนเป็นพิเศษก็สามารถพิมพ์แนะนำมาได้นะครับ ที่ ทางคอมเมนต์ YouTube หรือจะเป็นทางด้านคอมเมนต์เพจ Facebook ไทย ฟอเร็กซ์ ยี่สิบสี่ ดอท คอม ได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ ข่าวคราวความเคลื่อนไหวเริ่มต้นกันที่ทองคำจริงๆแต่ละคู่ในวันนี้สถานการณ์ยังจะนิ่งๆนะครับ ไม่มีความเคลื่อนไหวหวือหวามาก แต่น่าจะมีหวือหวาอีกทีคือวันพรุ่งนี้ครับ น่าจะมีจริงๆ เพราะว่า จะมีความชัดเจนเกี่ยวกับตัวเลขที่นักลงทุนหลายคนจะต้องติดตามกันในช่วงต้นเดือนก็คือเรื่องของตัวเลข Non Farm นั่นเอง ราคาวันนี้เมื่อเทียบกับเมื่อวานก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับ ถ้าเกิดแนวรับแนวต้านผมก็คงจะไม่ได้วางกรอบอะไรเยอะ อาจจะต้องไปย้อนดูคลิปของเมื่อวานนี้นะครับ ว่าวางกรอบแนวรับแนวต้านไว้ประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าจะย้ำกันอีกทีแนวต้านของการขึ้นรอบนี้ของทองคำนะครับ การพุ่งขึ้นมารอบนี้เนี่ยเป้าหมายอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกัน ต้องดูต้องลุ้นนะครับว่าเอ๊ะจะปิดจ็อบในวันศุกร์นี้หรือเปล่าในราคานี้นะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย เอ่อ จริงๆก็กลับมาอ่อนตัวอย่างที่ได้ พูดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับเดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจนอีกทีว่า เอ่อ จะมี แรงกดดันทำให้ ยู เอส ดี เจ พี วาย นั้นลงไปได้อีกหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านั้นนั้นก็เทลงไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ก่อนจะมีการดิดตัวกลับขึ้นมาด้วยภาวะการอ่อนตัวของค่าเงินเยน บริเวณแนวรับแนวต้านจริงๆราคาเมื่อวานกับวันนี้แทบจะอยู่ที่เดิมกันเลยนะครับมันแนวรับแนวต้านเนี่ยอาจจะขอเพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆให้ไปดูคลิปเมื่อวานแล้วกันนะครับ ที่ประเมินแนวรับแนวต้านของในคู่ ยู เอส ดี เจ พี วาย ไว้ อย่างอย่างที่เรียนตอนต้นนะครับ ว่าวันนี้กราฟค่อนข้างนิ่งๆครับ น่าจะไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเยอะแยะมากมาย ส่วน จี บี พี ยู เอส ดี เงินปอนด์แพรด้วยเอ่อ ค่าเงิน ดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้ ราคาขึ้นมาชนแนวต้านที่หนึ่งนะครับเป็น น่าจะเป็นจุดแนวต้านในการปิดทำกำไร จุดแรกไปก่อนแล้วตามที่ได้ไกด์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับทีนี้ ก็ต้องมาตามลุ้นกันต่อครับว่าเออเขาจะยืนเหนือแนวต้าน หนึ่งจุดสามหนึ่งเจ็ดศูนย์ ได้หรือเปล่า ถ้าประมาณสักสองทุ่ม สองทุ่มสองทุ่มครึ่งโดยประมาณของบ้านเรานะครับในวันที่หกสิงหาคมเนี่ยเวลาประมาณสองทุ่ม ถ้าราคา ขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งจุดสามหนึ่งเจ็ดศูนย์ ได้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปเทสแนวต้านที่สองซึ่งก็คือจุดทำกำไรที่สองของเราบริเวณ หนึ่งสามสองจุดหก เดี๋ยวลุ้นกันสองทุ่มนะครับใครที่ วางข้างฝ่ายลองหรือวางข้างฝ่ายบายไว้นะครับ จริงๆก็พยายามเทสมาสอง สองครั้งแล้วมั้งครับเดี๋ยวแป๊บนึงลองเข้าไปดูรายชั่วโมงนี่พยายาม โดยเฉพาะสี่ชั่วโมงหลังนี้พยายามเทสมาตลอดเลยนะครับแล้วก็จะผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะครับยังไต่ๆอยู่บริเวณแนวต้านนี่แหละ เดี๋ยวต้องมาตามลุ้นครับว่าพอสองทุ่มครึ่งแล้วตลาดฝั่งอเมริกาเปิดเนี่ยจะมี แนวโน้มนักลงทุนนั้นจะมองไปในทางทิศทางใดนะครับ แต่โดยเทรนทางด้านเทคนิคก็ ยังบอกว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับผม จี บี พี เจ พี วาย ก็ถึงจุดทำกำไรแรกแล้วนะครับ ถ้าใครมีสถานะ บายก็ปิดทำกำไรไปได้สักส่วนหนึ่งก่อนหรือครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าชนแนวต้านแรกไปแล้วเหมือนตัวคู่เงิน จี ยู เลยนะครับ ยู อาร์ ยู เอส ดี ชนแนวต้านไปแล้วก็น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบ จริงๆถ้าสามารถยืน หนึ่งจุดหนึ่งเก้าศูนย์ ไปได้นี่ก็ขึ้นไปอีกไกลเลยนะครับเดี๋ยวต้องลุ้นดูอีกทีหนึ่งว่า ว่าเออจะมีโอกาสขึ้นไป test อยู่ตรงนั้นได้หรือไม่แต่ว่าล่าสุด ล่าสุดเนี่ยขึ้นไป test แนวต้าน หนึ่งจุดหนึ่งเก้าศูนย์ ที่เราวางกรอบไว้เมื่อวานนะครับแล้วไม่ผ่านแล้วมีการย่อตัวลงมา แต่ตราบใดที่ ราคายังยืนหนูอยู่เหนือเส้น average ราย สี่ ชั่วโมงในกราฟ time frame สี่ สี่ ชั่วโมงนะครับเส้น moving average ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยถ้ากราฟราคายังสามารถที่จะวิ่งอยู่เหนือเส้น moving average นี้ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป test high แล้วก็ผ่าน high ได้อยู่นะครับโดยมุมมองเนี่ยก็ยังมองว่าดอลลาร์ยังมีโอกาสอ่อนตัวแล้วก็ ในส่วนของ ทางด้านปัจจัยเทคนิคเนี่ยก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ นั้นใครที่มีสถานะ buy ก็ ถือรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับ รอ cut loss อีกทีก็ตอนที่ กราฟราคานั้นมันไต่ ลงมาต่ำกว่าเส้น moving average ยี่สิบเอ็ด วันแล้วกันนะครับ นั้น E ยูโรแพร์ด้วยค่าเงินเยนก็วิ่งไปในทิศทางเดียวกันกับ ยูโรดอลลาร์ สถานการณ์คู่นี้ราคาแทบจะอยู่ที่เดิมกับเมื่อวานเลยนะครับ เป็นจุดที่แนะนำให้เข้าออเดอร์ buy หรือว่าออเดอร์ long ถ้าใครเปิดไว้ก็ถือสถานะรอดูสถานการณ์ไปก่อนครับผม เพราะว่าเรามีจุด cut loss ของเราอยู่แล้วก็คือบริเวณใต้เส้น moving average นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่เหนืออยู่ห่างๆอยู่ ยู เอส ดี แพร์ด้วยค่าเงินดอลลาร์แคนาดากันนี้ ถ้าใครมีสถานะก็ถือไปได้ก่อนครับ ติดสถานการณ์เนี่ยไม่ต่างจากเมื่อวานก็ถือสถานะ ถ้าใครเปิดสถานะ short sell ไว้ก็ถือสถานะรอไว้ก่อนได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีสถานะรู้สึกว่าตอนนี้ราคาดีดขึ้นมานิดหน่อย อาจจะสมมติว่ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของไม้เนี่ยอาจจะแบ่งสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการเปิดสถานะ buy หรือ sell ได้นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ ณ เวลาตอน ห้าโมงเย็นนะครับ ที่พอจะมีจังหวะในการเข้าได้ก็จะมี ยู เอส ดี กับ ซี เอ ดี เนี่ย ราคา หนึ่งสามสองเจ็ดสาม เนี่ย จริงๆก็สามารถ guide guide ให้เปิด short sell ได้นะครับ ที่ราคา หนึ่ง จุดสามสองเจ็ดศูนย์ เปิด short sell ได้ครับ เหมือนราคาจะดีดขึ้นมา แต่ว่าการเทรดอาจจะแบ่งสักอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนที่มีอาจจะแบ่งมาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการโยนหินถามทางตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ไปรอเปิด sell อีกทีอีกไม้หนึ่งนะครับ ที่บริเวณ หนึ่งจุด สามสามเก้าศูนย์ ครับ แล้วก็ อีกไม้หนึ่งนะครับ เป็นไม้สุดท้ายก็คือบริเวณใกล้จุด cut loss ก็คือบริเวณ หนึ่งจุดสามสามสี่ศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่หนึ่งนะครับ sell หนึ่ง ไม้ที่สองแบ่งเป็นสามไม้นะครับ ไม้แรกเนี่ยสามไม้อาจจะเฉลี่ยเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ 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 ของเงินทุนก็ได้นะครับ ให้เราเราเฉลี่ยไปที่สาม สามจุดนี้ ยังไม่แนะนำให้ทุ่มทั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าทั้งหมดที่มีในการเข้าออเดอร์ครั้งนี้นะครับ แต่ว่าลองลองเฉลี่ยเก็บไปตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ากราฟก็ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ จากจุดสูงสุดที่ขึ้นไปในรอบนี้ แนวรับ หรือว่าจุดทำกำไรก็คือบริเวณ หนึ่งจุดสามหนึ่งเจ็ด หนึ่งจุดสามหนึ่งแปด ประมาณนะครับ ซึ่งก็จะเป็น ที พี ของเราก็เป็น ที พี ที่ให้ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ส่วนแนวต้านก็ เป็นไม้ที่สอง จุดไม้ที่สองกับไม้ที่สามเราเข้าอะครับ คือแนวต้านหนึ่ง หนึ่งจุดสามสามเก้าศูนย์ แล้วก็แนวต้านที่สอง หนึ่งจุดสามสามสี่ศูนย์ ซึ่งถ้าหากยืนเหนือตรงนี้ไปก็อาจจะต้องคัดล็อตไปก่อน ครับผม ก็น่าจะมีจังหวะเข้าใน ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับ ที่พอจะมีแกปช่องว่างให้พอได้ทำกำไรบ้างเล็กน้อยนะครับ สำหรับรายสี่ชั่วโมง แต่ว่าการเข้า ยู เอส ดี ซี เอ ดี อาจจะต้อง ต้องทำใจนิดหนึ่งว่าอาจจะเป็นการถือในระยะ สองสาม วันนะครับ ไม่ใช่แบบหนึ่งชั่วโมงปิดจ็อบอะไรประมาณนี้ครับ น่าจะเป็นระยะกลางถึงยาวไป วันนี้ก็อาจจะต้องจริงๆวันนี้ยังไม่มีข่าวอะไรน่าสนใจเรามีวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ติดตามลุ้นว่าเฮ้ยทองคำจะไต่ขึ้นมาถึง สองศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตามเป้าหมายที่เราวางไว้หรือเปล่า แล้วก็ จี ยู จะขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งจุดสามหนึ่งเจ็ดศูนย์ ได้ไหม ถ้าขึ้นเหนือได้ก็ อาจจะ ขึ้นไปปิดจ็อบให้เราเลยตามเป้าหมายที่เราวางไว้ก็คือ หนึ่งจุดสามสองหกศูนย์ นะครับ อี ยู ถ้า น่าจะยังวิ่งอยู่ในกรอบอยู่นะเทสแนวต้านอยู่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งถึงสอง ครั้ง สองครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ผ่าน เดี๋ยวต้องดูว่าการขึ้นไปเทสรอบนี้จะผ่านหรือเปล่า โดยรวม ราคายังไม่ค่อยเคลื่อนไหวไปไหนนะครับ ยังเคลื่อนไหวทรงๆอยู่ หลังจากที่โพสต์คลิปเมื่อวานนะครับ ราคาก็เคลื่อนไหวอยู่ใน ไซส์แคบๆ น่าจะมีหวือหวาทีก็วันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามสถานการณ์กันอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนนอนฟาร์มว่ากราฟเป็นอย่างไร แล้วก็ดู ว่านักวิเคราะห์เนี่ยมองมุมมองตัวเลขที่จะออกมา เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพื่อจะได้ลองดูสถานการณ์การเคลื่อนไหวเบื้องต้น เดี๋ยวแถมท้ายนิดนึง เดี๋ยวลองเข้าไปซูมดู ลายหนึ่งชั่วโมงอะไรสามสิบนาทีกันบ้างนะครับ ในการเทรดสั้น โอ้ จริงๆ จี ยู ถ้าลายสามสิบนาทีนะครับ เอาเป็นลายสามสิบนาทีนะ เอ่อ เขายืนเหนือเส้นแนวต้านมาได้แล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแท่ง ห้า หก สามสิบ เอ่อ จริงๆ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านั้นนั้นไม่ผ่านเลยนะครับ ลายกราฟลายสามสิบนาที แต่ว่ามีแท่งล่าสุดเนี่ย ยืนเหนือได้นะครับ ก็เป็นสัญญาณเฮ้ยอาจอาจจะกลับมายืนเหนือเส้นแนวต้านจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสามหนึ่งเจ็ดศูนย์ได้นะครับ นี้ถ้าไปยืนเหนือได้เนี่ย ก็มีโอกาสขึ้นไปต่อนะครับ ใครที่สถานะบายไว้ก็รอลุ้นครับ ถามว่ามีจังหวะเข้าไหมจริงๆรายสามสิบนาทีของ จี ยู ตอนนี้นะครับมีจังหวะเข้านะครับก็คือเปิดสถานะ buy ได้เลยนะครับณเวลานี้เลยตอนห้าโมงเย็นนะครับ เพราะว่ากราฟราคาสามสิบนาทีถ้าเป็นคนเทรดสั้นนะกราฟรายสามสิบนาทีสามารถปิดเหนือแนวต้านได้แล้วนะครับก็สามารถจะเข้าออเดอร์ buy ได้เลยแล้วก็ไปลุ้นครับ <laughs> อาจจะถือลุ้นยาวๆสัก ยี่สิบสามสิบ pip หรือไม่ก็ไปลุ้นกันที่ หนึ่งจุดสามสองเจ็ดศูนย์ วัดกันตรงนั้นเลยก็ได้นะครับแต่ว่าในระยะการเทรดสั้นสามสิบนาทีนะมีจังหวะเข้าแล้วนะครับสำหรับ จี บี พี ยู เอส ดี ครับผม พอซูมเข้าไปในสามสิบนาทีก็มีจังหวะประมาณนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอให้โชคดีในการเทรดแล้วก็ฝาก กดติดตามเพจ ไทย ฟอเร็กซ์ ยี่สิบสี่ ดอท คอม รวมไปถึงช่อง Channel YouTube ด้วยนะครับผมเจอกันทุกวันแบบนี้ในช่วง ห้าโมงเย็นจนถึง สองทุ่มนะครับแล้วแต่ว่าวันไหนปลีกเวลามาได้นะครับเพราะผมก็มีภารกิจในส่วนของการเทรดแล้วก็ในเรื่องของการทำภารกิจต่างๆด้วย เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ